แสงดาวเรียงรายสวยเด่น แต่ใจฉันคืนนี้สุดแสนลำเค็ญหม่นมองปั๊บปั๊บปั๊บกระจกลงหน่อยครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรกดจะว่างหน่อย กดจะว่างนี่ครับชื่ออะไรครับ
เล็กค่ะ
ชื่อคุณเล็ก
ค่ะ
มาทำอะไรเล็ก
มาเรียนขับรถค่ะ
มือค่ำๆแล้วทำไมไม่กราบ
ก็ เรียนให้เป็นก่อน
เรียนให้เป็นก่อน โอ้ยตายนะครับนี่ก็จะทุ่มหนึ่งแล้วครับพี่น้องเนี่ย อ๋อนี่อยากจะมาเรียนขับตอนกลางคืนใช่ไหม นะครับผิดหวังมาจากที่ไหนครับ
ค่ะ มาจากสถานที่แห่งหนึ่ง
มาจากสถานที่แห่งหนึ่งไปสอบใบขับขี่มานะครับยังไม่ออกจากสนามสอบแล้วโทรหาครูเต่าเป็นรายที่สอง นะครับ เชิญครับ นะน้องเล็กนะครับอีกสัก 3-4 รอบจะให้เลิกนะครับวันนี้วันที่11 กุมภาพันธ์ครับอีก3 วันจะวันแห่งความรักแล้วนะครับเดี๋ยวครูเต่าจะเปิดคอร์สพิเศษนะครับสอนฟรีนะครับเชิญนะครับน้องเล็กนะครับ คนที่สอง สาวสวยแห่งเมืองนครปฐมนะครับ สวัสดีครับ นะครับ ชื่ออะไรครับ
เอค่ะ
เมื่อไหร่จะกลับ มีคนมารับไหมเนี่ยเอ๋
มี
ไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัว
ใครคนไหนคนมารับ
นี่
ไหนคนไหนชี้ดิ
เนี่ย
นี่ใครอ่ะ
ฮะแฟนหนู
ตากล้อง ตากล้องนะครับแฟนน้องเอ๋นะครับเป็นไงเลี้ยงกูเตา
โอเคเลย
ตกลง คอนี่คอพิเศษตอนกลางคืนนะดูแสงดาวดิโอ้โหสวยงามนะเดี๋ยวจะให้ขับอีกสัก5 รอบจะให้เลิกแล้วนะครับ
ได้ ได้ได้
ดีไหม
ดีดีค่ะ
ดีนะครับนะเรียนขับกลางคืนไปด้วยนะครับแฟนมาเฝ้าก็คุณตีก็ครูเต่าก็ยินดีสอนนะครับไปครับคันที่สองมีคนนั่งด้วยไหม
ไม่มีค่ะ
ถ้ามีคนนั่งด้วยทำไง
ให้คาดเบล
เฮ้ย
<laughs> อะไร
ในตอนนี้มันไม่มีคนแต่มีคนมานั่งด้วยทำไง
อ๋อ ทำไมก็
ฮะไล่มันลงดิไม่มีคนนะครับข้างในไม่มีคนพูดเล่นเดี๋ยวขวัญเสียนะครับเอาเชิญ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 น้องเอ๋นะครับ อ้าวหนุ่มที่สามนะครับมาดูรายที่สามนะครับนะเลี้ยงครูเต่าก็บรรยากาศก็นะครับสบายสบายนะใครอยากจะสอนกลางคืนครูเต่าก็สอนให้นะครับนะ อาจจะเป็นคลิปแรก ในรอบปีนี้นะครับนะที่ว่าสอนขับตอนกลางคืนนะครับผู้เรียนก็อาจจะได้ประสบการณ์อีกแง่มุมนึงนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องการปรับสายตานะครับให้เข้ากับสู่สถานการณ์นะครับ คนที่สามครับหนุ่มมาไกลนะครับไปสัมภาษณ์ไปทำความรู้จักกับเขาหน่อย นะครับหยุดครับหยุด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 กดเกียร์ว่าง ชื่ออะไรครับ
กินโยครับ
พินโย เหงื่อแตกเลยเป็นไงพินโย
เหงื่อแตกเลย ร้อนร้อนหรือว่าตื่นเต้นไม่รู้
เอากระจกลงดิ
ครับ
มาจากไหนพินโย
มาจากเชียงรายครับผม
มาจากเชียงรายนะครับโอ้เป็นไงดีไหม นะครับไม่ต้องลงไม่ต้องลงนะครับตื่นเต้นดีนะครับ
รู้สึกดีครับ ครับผม
นะครับ มันไหม
มันครับ
จะเลิกกี่ทุ่มวันนี้เที่ยงคืน
<laughs> ไม่ถึง
ไม่ถึง <laughs> พินโย
เหงื่อแตกเลยอาจารย์
เหงื่อแตกเลยนะ ตกลงมันกลัวหรือมันร้อน
มันยังพะวงอยู่อะ
พะวงนะครับธรรมดานะครูเต่านั่งด้วยกี่รอบ
อะไรฮะ
ครูเต่านั่งกับเรากี่รอบ
รอบเดียว
รอบเดียวซัดเลยเอาไปนะครับแหมลูกศิษย์ครูเต่านี่เก่งเหลือเกินแต่ละคนนะครับ กลางคืนก็สอนกลางวันก็สอนนะครับ ก็บรรยากาศนะครับวันนี้วันที่11อีก3วันก็จะเป็นวันแห่งความรักไฟฉายไม่ต้องส่องหน้าครับ นะอันตรายนะครับอันตรายนะครับสายตาครูเต่าจะเสียนะครับก็ฝากบอกนะครับถึงบรรดาลูกศิษย์นะครับผู้ที่ยังมองหาโรงเรียน เรียนขับรถและไม่ได้ขับกลางคืนนะครับอยากเจอมาหาครูเต่าที่สนามนะครับมาไม่ถูกโทรมาก่อนนะครับไม่ต้องเกรงอกเกรงใจนะครับ สืบเสาะหาแหล่งข้อมูลข่าวสารเยอะๆนะครับก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณทุ่มนึงนะครับตอนนี้ก็เราอยู่ที่ในสนามบรรยากาศดีนะครับลูกศิษย์ต้องการขับครูเต่าก็ยินดีสอนนะครับแต่อีกสัก 2-3 รอบก็จะเลิกนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับ นะครับผู้ที่ติดตามและสนใจนะครับเป็นแฟนเพจของครูเต่า นะครับช่วยกันเข้าไปกดไลค์เยอะๆนะครับอยากรู้อะไรอยากได้เรื่องอะไรอยากเม้นเรื่องอะไร เชิญเลยครับเปิดนะครับเวทีนี้เปิดนะครับ นะครูเต่าไม่เคยว่านะครับ ถ้าไม่แน่จริงก็คงจะไม่ยืนหยัดอยู่ได้ถึงขนาดนี้นะครับถ่ายให้ดูทุกคลิปนะลงให้ดูทุกช็อตนะครับ ใครยินดีอยากจะมาเรียนอยากสมัครก็โทรมาคุยกันก่อนก่อนจะตัดสินใจ นะครับหาข้อมูลให้มัน แน่อกแน่ใจมั่นอกมั่นใจแล้วก็ ค่อยเรียกใช้บริการครูเต่าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ